สถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยิ่งส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยชัดเจนยิ่งขึ้น ทั้งแรงงานนอกระบบที่มีจำนวนมาก การได้รับโอกาสที่ไม่เท่าเทียมกันทั้งเรื่องการศึกษา การทำงาน ธุรกิจ และสวัสดิการของรัฐ ปัญหาสินค้าเกษตรตกต่ำ และที่สำคัญประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสและพัฒนาคนในประเทศ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยใช้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ สจพ เป็นกลไกในการแก้ไขปัญหาโดยใช้ข้อมูลจาก ที พี แมป เป็นฐานข้อมูลในการขับเคลื่อน ประกอบด้วย ห้า มิติได้แก่ มิติรายได้ มิติสุขภาพ มิติการศึกษา มิติความเป็นอยู่ และมิติการเข้าถึงบริการของรัฐ โดยใช้หลัก สี่ ท ทักษะ ทัศนคติ ทรัพยากร ทางออก เป็นกลไกในการเก็บข้อมูล เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์และจำแนกการช่วยเหลือ ครัวเรือนนายวินัย ห้ากลิ่น เป็นครัวเรือนเป้าหมายในตำบลห้วงน้ำขาว เป็นประเภทครัวเรือนพัฒนาได้ ตกเกณฑ์มิติด้านรายได้และมิติด้านความเป็นอยู่ในบ้านมีสมาชิกสามคน นายวินัย ห้ากลิ่น ซึ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือน อายุ หกสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่กับหลานสองคน หลานคนโตอายุ สิบเก้า ปี มีอาชีพรับจ้างรายได้วันละ สามร้อย บาท สัปดาห์หนึ่งทำงาน หก วัน และหลานคนเล็กกำลังศึกษาชั้นมัธยมปลาย และนายวินัย ห้ากลิ่น มีอาชีพรับจ้างทั่วไป ทักษะสามารถเย็บอวนได้ นอกเหนือจากอาชีพรับจ้างแล้วก็ยังมีรายได้จากการเย็บอวนเสริม จากการที่ทีมพี่เลี้ยงได้ลงพื้นที่พบว่าสภาพบ้านทรุดโทรมไม่แข็งแรง ตั้งอยู่ในพื้นที่กรมเจ้าท่า ทีมพี่เลี้ยงจึงประสานขอความร่วมมือกับอำเภอเมืองตราด องค์การบริหารส่วนตำบลห้วงน้ำขาว กำนันผู้ใหญ่บ้านเครือข่ายในพื้นที่ และประชาชนจิตอาสาเพื่อร่วมมือร่วมแรงในการปรับปรุงบ้านให้มีความปลอดภัยแข็งแรง โดยได้รับเงินสนับสนุนจากผู้ใจบุญ
แรกขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับ แล้วนายอำเภอเมืองตราดครับ ที่มามอบบ้านให้ผมครับส่วนผมอยู่ทุกวันนี้มาซ่อมแซมให้ แล้วก็ที่สองที่ขาดไม่ได้คือกลุ่มพัฒนาชุมชนคอยให้ข่าวสารผมมาตลอด เห็นไหม เพราะว่าทุกปีกว่าผมจะลงไปได้สามสี่ปีแล้วผมได้บ้านมา ในตอนนี้แล้ว ก็ดิ่งดูได้พวกนายกอบต ทุกอย่างก็ขอดูแลผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่ไม่ละทิ้งผู้ใหญ่ดิ้นรนตลอดครับแล้วก็ ขอขอบคุณลุงอิทครับที่ช่วยสนับสนุน ในโครงการนี้ครับช่วยเป็นทุนเงินหมื่นเก้าพันบาทครับแล้วคุณปราโมทสืบสอน แล้วก็อบตเชษฐาสืบสอนครับหมอบไม้หมอบกระเบื้องให้ผมทำบ้านนี่ครับ แล้วก็ ชุดทุกๆท่านที่มานายกทั้งทั้งทั้งตำบลห่วงน้ำขาวนี่ครับขอขอบคุณมากๆครับ
อำเภอเมืองตราด ใช้ข้อมูลจาก ที พี แมป หรือ Thai People Map and Analytics Platform เป็นฐานข้อมูลในการขับเคลื่อนโดยบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายสามารถพัฒนาและพึ่งตนเองได้ทุกมิติ นำไปสู่การอยู่รอด พอเพียงและยั่งยืน บรรลุวิสัยทัศน์ของประเทศ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม